สุขสบายดียามเช้าพี่น้อง ตื่นมาเฮิงเติบแล้วล่ะพี่น้อง กำลังนึ่งข้าวพี่น้อง ฝนตกตั้งแต่หัวแลงพี่น้องเอ้ย ปิดโทรศัพท์ไว้ตั้งแต่เว็นๆ ฟ้าฮ้องฟ้าแตก ตอนนี้กะสิประมาณสิฮอด 6 โมงเช้าแล้วแหละพี่น้อง คือฮอดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงอีหลีหลอเมื่อคืนนี่นะ เบิดคืนสอดแจ้งพี่น้องเอ้ย ยังบ่เซา เขาก็คุยตรงน้ำก็ได้ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ส่ำพอไลฟ์สดเมื่อวานนี่พี่น้อง ทั้งพี่น้องว่าฝนตกได้ว่าซั่น ทางเฮาน่ะครึ้มๆ เมื่อวาน หากฮ้อน อ้าว อ้าวแฮงหลายพี่น้องเอ้ย เล็มข้าวเย็นไปนำเว้าไปนำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้ไปทางใดเนาะ เพราะว่าพ่อบ้านก็ประกาศว่าปิดหมู่บ้าน พุ้นน่ะ อยู่ๆๆๆ ฟ้าฮ้องพี่น้อง สิบ่ให้เห็นหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหน้าก็มืดเยิดคือเก่า <laughs> มีแต่ขี้หูขี้ตา น้ำมูกน้ำลายไปจักเนาะ นอนน้ำลายหืยไปจัก นึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย อันเมื่อคืนนี่สงสัยน้องแทนมานอนอยู่พี้พี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่กับลูกหลานชายเพิ่นก็ออกไปพู้น แข่งฝนออกไปเมื่อคืนนี่ บ่ได้ไต้โคม เพราะว่าฟ้าแมบ ปะตีนหิ้วเกิบพี่น้องเอ้ย น้องแทนเป็นไข้ว่าซั่น สงสัยเอามานอนอยู่พี้แหละ เพราะว่าเห็นแม่เพิ่นมาตอนมืดๆ เป็นนำเฮือนเขาอันนั้นบ่พี่น้องเอ้ย หลานก็ได้จั่งว่าเป็นไข้เป็นหนาวตั้งแต่เมือ เต้าเดี๋ยวนี้บ่ได้เซา คนดื้อคนฮู้ซื่อๆ ก็เลยบ่เป็น ก็เลยบ่ไห้เวลาไข้ก็ได้ เล็มข้าวมือข้างเดียวพี่น้อง บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาตั้ง แต่ถ้าแม่เวลาเฮาเห็น เวลาลาวเห็นเฮาอันหยิกข้าวเย็นตอนใหญ่ๆ ลาวไห้คือหยังนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> มาแห้งกะแห้งมาพี่น้อง ตะกี้ห้วยไปเลยได้ ไฟก็กำลังติด หม้อนึ่งลัดตั้งแต่คราวใดอันนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้ถ่ายบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยังมากมายเนาะ ถ่ายบรรยากาศยามเช้าๆ ฝนรินพี่น้องเอ้ย ใกล้สิได้ตกกล้าดำไฮ่ดำนาแล้วนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ้านก็เลี้ยงแล้ว คันนาก็ป้านได้แล้ว แต่กี้บ้านน่ะบ่ได้เลี้ยง คันนาก็ป้านบ่ได้ได้พี่น้อง บรรยากาศดีๆ โอ้ย ผู้ใดที่เบิ่งบ้านเฮา เบิ่งคลิปเฮากะ คนบ้านเดียวกันกะเนาะ เมืองลาวกะเนาะ หรือว่าเมืองไทยที่ไปอยู่เมืองนอก หรือว่าเมืองใดที่มาอยู่เมืองนั้นเมืองนี้กะ สู้ๆ อดเอาเด้อจ้าเด้อ ด่านเปิดกะค่อยมาเจาะบ้านเมืองเฮาเนาะ อดเอา อดไปนำกันพี่น้องเอ้ย จั่งใดมันก็ต้องผ่านผ่าไปเลยเนาะ มันบ่เป็นตลอดดอก เพิ่นก็สิบ่เซาจักเทื่อบ่เนาะ มืดๆ โอ้ย บ่ได้เปิดแฟลชพี่น้อง แฟลชซะเลยพี่น้องเอ้ย มันมืดตะกี้นี่ ขออภัยหลายๆ แจ้งแล้วเด้พี่น้อง ฝนตกในนี่เฮาก็สิได้กั้งจ้องลงไปลงคลิปของเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ ลงอยู่เฮือนบ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้ำมากบ่จักเนาะ สงสัยแน่ๆ เลย เพราะว่านี่กินข้าวหุงเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวเจ้านั่น กับผัดกะเพราเบิดมื้อ ผักหมูโลหนึ่งเกือบเบิดพี่น้องเอ้ย หมากถั่วอีก 20 บาท 3 กำ <laughs> จ่งไว้ให้เฒ่าแม่ตำนำอีก ลงนี่บ่ได้กินได้ อึบ อึบ นี่ค่ะ หม้อข้าวของดิฉัน รถผู้ใดเนาะ ก็สิลงไปนี่ ไปลงไปชมบรรยากาศอยู่ลุ่มพี่น้อง ข้อยก็เปียกแล้วนี่พี่น้อง สิได้โดดลงพักนั่นนี่ โอ้ยตาย หลังเปียก เย็นพี่น้อง เย็น หล่นตาดๆ อยู่เบิดคืนแล้วเนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย อยากออกท่งเด้ พุ้นน่ะ น้ำจนหงหน้าวัดพี่น้อง ป้า อยู่ในวัดนะน้ำเต็มอยู่ มื้อนี้คือจะบ่ได้เฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ อยู่วัดเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิได้เทเสา คือสิบ่ได้เทแล้วฝนตกแน่นี่ หางลิน ลงใส่ดินเขาได้พี่น้องอะนะ แต่ว่าเฮาเอาก้อนบล็อกก้อนหยังคูนเมี้ยนบ่ให้ดินเขาโกน ดินสะแพงป่าเมาเนาะ และดินเฮาก็สุดในนี่แหละ เบิ่งบรรยากาศนำกัน บ่มีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้นะ บ่มีหยังลงให้พี่น้องได้เบิ่ง แล้วก็ผู้ใดที่เข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืมกด ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ ตอนนี้ก็ฟ้าฮ้องหึ่นๆ ก็คิดย้านอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ฟ้าใหม่ฝนใหม่ซ้ำ พ่อบ้านสิออกเมือนา นั่นคือพ่อบ้านบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เฮ้ย หนาว ฝนตกใหม่คือหนาวแนวนี้อันนี้ จักเป็นแนวใดเนาะเฒ่าแม่ เข้ามาก็สิถามอาการน้องแทน คือสิแม่นพู้นพี่น้อง ก้างจ้องอยู่นาพู้น ขาวๆ พู้น แนมเห็นอยู่ มากับหลานชายบ่ สงสัยแหละ เพราะว่าเฮือนแม่น้องแทนน่ะเคยรถชนมาก่อน ในรถฮุนไดหรือรถอีหยังนี่แหละ วีโก้บ่ ขี่ไปจั่งใดจั่งมาแล่นเข้ามาชนเสาเฮือนหักเสาหนึ่ง เขาก็เสียให้ 50,000 บาทพู้น หากเงินจักไปไสบ่เห็นเจ้าของเฮือน <laughs> พี่น้องเอ๋ย เว้าแล้วพัดลามไปฮอดเฮือนเขาพี่น้อง หน้าเฮือนเฮาก็แบบมันชุ่มชื่นพี่น้อง เฮามักปลูกต้นไม้ต้นตอกเนาะ ปลูกต้นไม้ดอกไม้ แต่ต้นกินน่ะบ่ค่อยปลูกปานใด ปลูกบ่ค่อยเป็น หมากผลไม้ตัวกินน่ะ แต่ดอกไม้น่ะเฮาปลูกเป็นพี่น้อง ปลูกแล้วมันงาม บ่ฮู้คือกันว่างามได้จั่งใด เขายังสะออนเลย ปลูกนำหลังน่ะบ่เป็น เฮาปลูกต้นไม้ดอกไม้น่ะงาม ต้นไม้เอ้น่ะ แต่ว่าหมาก ปลูกหมากกินน่ะบ่ได้ ผลไม้กินเป็นน่ะ แต่ต้นยมน่ะเฮาก็ปลูก หางามอยู่ได้ ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำพี่น้อง แต่กระท่อมเฮาก็เปียกพี่น้อง เปียกแฉะเลยแหละ เหลือแค่หม่องเฮานั่ง เตาก็ซุ่มๆ เพราะว่าฝนพาถืกเนาะ เฒ่าแม่ก็อาบน้ำเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย มาแก้สิ้นพาดวันนี้เลย เพราะว่าออกไปตากอยู่นอกบ่ได้ เพิ่นอาบลงนี่แหละ ในพุยเขียวๆ นี่ล่ะ โดนๆ ตกเทื่อหนึ่ง จักตกจักเทื่อแหละ ประมาณสองสามเทื่อเนาะ คันแต่ปีใหม่มา พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย พาพี่น้องชมบรรยากาศฝนตกตั้งแต่หัวแลงสอดแจ้งเนาะ ขอบคุณทุกๆ ท่าน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อจ้ะเด้อ ถ้าผิดพลาดในคลิปใดๆ ก็กราบขอโทษขออภัยนำท่านผู้ชมหลายๆ ขอบคุณที่บ่ถิ่มกันเนาะ สบายดีเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมดูแลสุขภาพเนาะ เฮาต้องสู้ๆ ไปนำกันพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย พบพ้อคลิปหน้าจ้า ว่าสิปิดคลิปพี่น้อง เพื่อมาพูดกัน พี่น้องจ้าพี่น้อง ขออภัยพี่น้อง โคนทำแม่มาละพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฝนหัวใส่โทรศัพท์ ปึ๊บปึ๊บ อุ้ย ไปได้แม่นอนหลับติแม่ ฮะ จนเดิกจะได้หลับ มันไข้แฮงบ่ เขาพามันไปหาหมอติ เบิดพิยากะไข้ โอ้ เมื่อยนำบักแทนน้อยเด้ ฮะ เอาแต่ยากรอกปากเลยเบิ่งน้อยๆ ซะ ก็สิปิดคลิปพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้ว ฝนน่ะแฮงอีหลีหลอ พ่อแม่ก็แกล้งก้างจ้องมาแต่นา นะซะบังหามนะซะ ว่าละลูก โอ้ นอนนาเถียงป้าดำละม่วนบ่ พี่น้องเอ้ย มันจับเขียดบ่ เออ คือบ่จับเอาหลายๆ มึงดูพี่น้อง ลูกชายไปจับเขียดได้พอต้มหนึ่ง พุ้นน่ะ มีต้นใหญ่ๆ อุ้ย สิออกไปเอาใบมะขามกับพี่น้อง อยู่บ่อนเฮาลงคลิปพุ้นละ สิได้ก้างจ้องออกแล้วนี่พี่น้อง ลาอีหลีพี่น้อง บาดนี้พบกันคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ